สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพี่กัญญานะคะพี่กัญญาแอฟริกาใต้ วันนี้พามาเมืองปริโตเรียท่านผู้ชมวันนี้พาสปอร์ตหมดอายุนะคะ พี่ก็ได้ book เจ้าหน้าที่ไว้ 10 โมงนะคะท่านผู้ชมเราก็จะไปตาม book นะคะ เดี๋ยวเราจะไปไทย Home Affairs กันค่ะ ท่านใดยังไม่รู้นะคะ ทุกท่านว่าจะไปเรื่องเอกสารใดๆนะคะ ที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กนะคะ เราก็มาที่เมืองปิโตเรียท่านผู้ชม บรรยากาศนะคะที่ในเมืองนะคะ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วประมาณไม่ไกลท่านผู้ชมด้านหน้าเนาะ How far เลย
We are now 1 minute away from the embassy from the Thai.
Thai Embassy Thai Home Affairs นะคะ ประมาณ 2 นาทีถึงนะคะ ใกล้แล้วค่ะ
And this today we didn't drive through Pretoria, we drove around Pretoria. It's very, very easier and much faster.
อย่ารอให้หมดท่านผู้ชม before 6 months นะคะ เพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้วพี่ปล่อยเวลาล่วงเลยของพี่หมดเดือนหน้าท่านผู้ชมปกตินี่ก็คือถ้า 6 เดือนใกล้จะหมดแล้ว 6 เดือนสุดท้าย ก็มาทำได้เลยนะคะ ทุกท่าน มาทำได้เลย Somewhere here แล้ว
Two blocks.
Two block
550 meters to your right.
ค่าใช้จ่ายท่านผู้ชม 550 ประมาณ 5 ปีนะคะพาสปอร์ต ถ้าจะเอาพาสปอร์ต 10 ปี ค่าธรรมเนียม 750 ค่ะท่านผู้ชม
In 400
อันนี้สถานทูตจีนท่านผู้ชม อันนี้ China นะคะ Red Flag นะคะ
As a China.
In China we have to turn somewhere here แล้วเนาะ
Yeah, next one.
เลี้ยวขวาท่านผู้ชม
Turn right. Then, your destination will be on the right.
Ah, Thai flag.
นี่ Thai flag ท่านผู้ชมอู้
Dun, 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 dun.
Thailand Thailand here นะ โอเค ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายทำข้างในนะคะ ก็ให้เกียรติเจ้า หน้าที่นะคะ
Why is it so busy here?
Your destination is on the right.
ไม่รู้ค่ะคนดี Where to go แล้ว Backward.
I has no idea.
Okay, you go too far. ไม่รู้เขาปรับปรุงอะไรนะคะทุกท่าน
No, they're building it, you see.
อ๋อด้านในท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะ เข้าไปนะคะ
Let's park.
ก็ไม่รู้
Here's a Thai auntie.
ว่าเขา
Let's park here.
ปรับปรุงอะไรหรือเปล่านะคะ โอเคถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว นี่นะคะ
Stop.
ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ มีการปรับปรุงอะไรสักอย่าง เวลาทำการด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้พี่กัญญาก็ได้มาถึงที่หน้าไทยโฮมไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอเวลานะคะ 10 โมงเปิด แล้วก็ได้บุ๊กแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะคะ ไว้เจอกันค่ะบ๊าย ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะลงรายละเอียดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปด้านในกันนะคะ เดี๋ยวก็เขียนอะไรเสร็จสรรพก่อนนะคะนี่ท่านผู้ชมเพราะช่วงปรับปรุงนะคะ
ไปตามแนว
อะไรก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเข้าสู่ด้านในนะคะ ก็ยังเป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้นะคะ ช่วงปรับปรุงค่ะ ก็ยังเสร็จไม่เรียบร้อย พี่กัญญาก็นั่งรอเซ็นเอกสารนะคะ เดี๋ยวก็กลับกัน
ไหนพูดว่าอะไรอ่ะ
ชื่อพี่หญิงนะคะทำงานที่ไหนคะพี่หญิง
อ๋อ พี่หญิงทำงานอยู่ที่สถานทูตค่ะสถานทูตไทยณกรุงพริทอเรียนะคะ อ่า ตอนนี้นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าห้องมันเล็กไปหน่อยเพราะว่าตอนนี้กำลังที่เรากำลังปรับปรุงอาคารอยู่ค่ะก็เลยต้องมาอยู่ใน ประมาณนี้
<laughs> พี่หญิงอายนะคะเพื่อนๆวันนี้
ก็ ใช่ก็คือถ้าใครจะมาก็ อาจจะร้อนหน่อยนะคะช่วงนี้แต่ถ้าไม่รีบร้อนเท่าไหร่ก็ค่อยมาให้อาคารเสร็จก่อนก็ได้ค่ะ แค่นี้เองก็ดูแลสุขภาพกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ โควิดก็เยอะในเซาท์แอฟริกา
ค่ะ
อ่ะเราก็ดูแลสุขภาพกันแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ให้เราถ่ายภาพด้านในได้นะคะไว้เราติดตามกันนะคะทุกท่านก็ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะคะก็สงสารเจ้าหน้าที่ของเราอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะท่านผู้ชมตอนนี้พี่ก็ได้ทำบัตรประชาชนใหม่นะคะแล้วก็พาสปอร์ตใหม่ซึ่งก็ไม่นานนะคะท่านผู้ชมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จนะคะแล้วก็มีค่าธรรมเนียมด้วย50แรนด์นะคะก็เจ้าหน้าที่ให้บริการดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมรู้สึกประทับใจกันเองแล้วก็เรียบง่ายนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องเกรงมาก็สบายๆนะคะพี่ๆใจดีทุกคนค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้ปรับปรุงนะคะท่านผู้ชม ก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมาใครมาใกล้ปีใหม่หลังปีใหม่อาจจะดีขึ้นแล้วก็สวยงามขึ้นกว่าเดิมนะคะไว้เจอกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมเรากลับบ้านกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยไม่นานท่านผู้ชม10 นาทีนะคะถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วก็เสร็จเลยนะคะ ช่วงปรับปรุงก็จะลำบากหน่อยนะคะทุกท่าน
Okay, yeah, no, I saw it. Yeah, we're busy discussing.
ดูรถพี่จอดมันอยู่ในเนินกองดินเลยค่ะ <laughs> กลับค่ะกลับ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 เสร็จเรียบร้อย